สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หมวดชาย สุขุสุคนครับ หลังจากที่ห่างหายกันมาโดนครับ หลายมือเลยครับ มื้อนี้หมวดชายก็ มาหาเลาะดักหนูคือเก่าครับ แต่ว่า ตอนแรกก็บ่ได้ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าเวลามันจำกัด ก็เลยบ่ได้รีวิวให้เบิ่งครับ ก็เลยสิมารีวิวตอน ยามคืนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เฮาก็ มาเบิ่งเนี่ยคืนนี้ครับ แต่ว่าก็ นี่ครับ เดี๋ยวจักสิเป็นจั่งใดครับนี่ มาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับเนี่ย บุกป่ามากครับเนี่ย แต่สิแนมเห็นบ่ดูครับบ่ได้เฮ็ดหมายไว้คือกันครับ ลมก็แฮงคือกันครับ สิจำหมายได้บ่น้อบัดนี้ เดี๋ยวจั่งใดก็มาลุ้นนำกันครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ หม่องใดจำหมายบ่ได้ก็พุ่นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับ เฮ็ดหมายไว้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่า สิเป็นจั่งใด โอ้นี่หมายนี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ลมมันแฮงโพดครับ หรือว่าหนูสิออกดึกหรือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันครับ บ่ว่า บ่ฮู้หมายคือกันครับ โอ้นก ลมครับ ลมแฮงหลายครับ อืม ไม้ก็หายนี่เบิ่งนกนี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่นกนี่ จับได้เสยบัดนี้ เอา ปล่อยเข้าไป โอ้โห ตอนแรกบ่ได้เป็นจั่งซี้เด้ครับนี่ พอตกยามคืนน่ะลม ลมพัด ตอนนี้ไม้หายแล้วมั้ง อืมปัด เงียบกริบเลยบัดนี้ไม้ ไม้น่าสิหาย เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าก่อน โอ้ยเบิ่งยากอยู่ครับ พี่น้องเอ้ยลมแห้งหลายครับ ไม้ก็ หลุด จำบ่ได้ ขอดหญ้าไว้อยู่ครับ หักกิ่งไม้ไว้ก็หักกิ่ง หึ โอ้พี่น้อง เห็นว่าดำๆเนี่ยตัวดำๆเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ติดบ่วงหรือติดยังเบิ่งก่อนครับ อืมเดี๋ยว นี่ครับนี่นี่นี่ เห็นบ่ครับนี่ ปื๊ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวเก็บก่อน บ่ฮู้ว่ามันถึกอีหยังเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน ถึก โอ้น่าจะถึกฟ้า ฟ้าผ่าครับ เดี๋ยวเบิ่งโตมันก่อนครับ หางครับเนี่ย ใส่ก็โอเคเลยครับเนี่ยครับ ใส่กระดูกกรอบ ใส่กำลังสวยเอา จัดไปครับ พี่น้องลมแห้งไหล จำหมายบ่ได้ครับ ลมมันพัดหนีหมดครับ นี่แม่นบ่วะ อันนี้มัดไว้อยู่ พี่น้องเอาแล้ว โอ้ย นึกว่าถึกตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้อง กระดูกกรอบ มาผ่านก่อน นี่ เอาจัดไปครับ เดี๋ยวก็ยัดเก็บก่อนครับนี่รุ่นกระดูกกรอบนี่ รุ่นลูกน้อยหอยสัง ขออภัยด้วยครับ ตั้งบ่ค่อยอยู่ พี่น้องครับสรุปแล้วคืนนี้ ได้ใส่กระดูกกรอบมาสองแต้มครับนี่ ใส่กระดูกกรอบครับนี่ สองแต้มเบิ่ง ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าหมายช่วงนี้หายากครับ ใส่กำลังกรอบครับ จัดไปครับสำหรับคืนนี้สองแต้ม ใหญ่ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่ง พอกันไหมมืออื่นนี่ครับสำหรับคืนนี้คงจะไว้สำนีก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ได้เวลามาเก็บกับดักแล้วครับ สิเป็นอย่างไรเดี๋ยวบรรลุนน้ำกันครับ ว่าสิมานหรือบ่มานครับ เอาไม้แรก ใส่ไว้หม่องใดเนาะบ่ เช้านี่ก็ลมบ่ค่อย แห้งแล้วครับ แต่อากาศกำลังเย็นอยู่ จำหมายบ่ได้ละ ใส่ไว้หม่องใดบุญ หมายเลขโอ้อยู่ใส่อยู่นี่โอ้ มันก็ขุดออกมาเนี่ยครับนี่ แต่บ่ติดครับ เอาเดี๋ยวเก็บกันครับ อืมทางนี้เป็นได้ อืมเรียบร้อยครับ แต่ว่าโอ้ยหมดขึ้น ลูกน้อยห้อยสัง เรียบร้อยครับ ฟ้าผ่าทำงาน หมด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 ครับ อุ้ยพี่น้อง ได้บุกลูกน้อยครับ นี่ โอ้ใส่กระดูกกรอบ ติดบ่วงครับอันนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับนี่ โอ้ยมินิ ใส่กระดูกกรอบครับนี่ เห็นไหมครับเอา เก็บแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มมาแล้วครับ หอยตองแรงตองแรงครับเรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ย นี่ครับพี่น้อง ใส่กระดูกกรอบ ติดบ่วงครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ครับ ใส่กระดูกกรอบ กำลังนี่เลยครับนี่ ใส่กำลังหนูพุกขั้วใส่ก็ประมาณนี้แหละครับ มันใหญ่กว่านี้ก็ใหญ่บ่หลายครับ เก็บแล้วครับ ครับพี่น้องเข้ามาสรุปผลงานเช้านี่ครับ นี่ครับ สามแต้มครับ หนูพุกครัวครับ สามแต้มเช้าเมื่อคืนได้สองตอนเช้าได้สี่ครับบักน้อยปล่อยไปแล้วครับมัน ติดบ่วงครับ เช้านี้ก็คงสิไว้ซ้ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ เช้านี้ก็สวัสดีครับ